มาอีกลำแล้วนะครับ สำหรับ Isuzu d-max 4JK นะครับ มาอีกลำแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอาการเบื้องต้นกันนะครับ เปิดฝากระโปรงแล้วนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะ ในงานซ่อมเครื่องยนต์นะอันนี้ทำการ โอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์ใหม่นะคันนี้นะ เดี๋ยวเราจะนำท่านไปตรวจสอบด้วยกันนะครับ เพิ่งถอยเข้ามาเพิ่งสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับคันนี้ไปซ่อมมาแล้วแต่ไม่จบนะครับทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เลยครับ ตอนนี้มาจอดรออยู่2 วันแล้วนะครับ จะทำการโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์ใหม่นะ ตอนนี้เพิ่งสตาร์ทเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ไม่มีเสียงเกรกไม่มีอะไรนะครับดึงถอดออกมาครับถอดออกมา ยังเย็นอยู่นะ ยังไม่มีอะไรนะครับ เห็นไหมครับ เพิ่งสตาร์ท ควันทะลักออกแล้วนะครับลองดูก้านไม้วัดนะ แป๊บนึง พี่เดี๋ยวมันร้อนกว่านี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ ดึงดู เดี๋ยวนะควันทะลักออกนะครับ ตอนนี้ ยิ่งร้อนยิ่งออกนะครับ ชัดเจนนะครับ ทำการดับเครื่องเลยนะเดี๋ยวจะรื้อยากนะครับเราทำให้พอเป็นสังเกตนะครับ นี่ เยิ้มหมดเลยนะครับ เคอะ ต่อไปเราก็จะรื้อนะครับ ดูด้านในนะ อ๋ออันนี้นะเรายกรถขึ้นแล้วนะ มาดูสภาพน้ำมัน power ของคันนี้นะครับเป็นสีน้ำมันเครื่องเลยนะครับ ดูสภาพด้านล่าง รั่วซึมทุกจุดนะครับ โอ้ เยิ้ม เยิ้มหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจัดการให้ใหม่กริบเลยนะครับผม ทีนี้มาดู เสื้อสูบกับฝาสูบคันนี้นะฮะ ปัญหาของคันนี้คือมีน้ำรั่วซึมออกออยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ มีน้ำรั่วซึมไหลลงตาม เครื่องเห็นไหมครับไหลอาบลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับแล้วก็ ให้ดู เช่นเคยนะครับ ความห่างระหว่างแหวนนะครับ เห็นไหมแหวนกำลังอัดห่างมากนะครับคันนี้ ตีปอกใหม่อีกแล้วนะครับตีปอกใหม่อีกแล้วนะ กับโรคประจำตัวใน รถ Isuzu d-max 4JK1 นะครับ ประมาณนี้นะ นี่ก่อนจะนำเสื้อสูบไปตีปอกนะเราทำให้เห็นภาพนะครับ เรามาดู ฝาสูบนะครับ ฝาสูบไม่ช้ำเลยคันนี้นะ คันนี้ ให้ลงตึงตรวจเช็คที่ วาล์วไอดีเสียให้ด้วยนะครับเพราะว่า น่าจะได้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคันนี้นะ วาล์วไอดีเสีย ดูไม่สวยนะครับสภาพไม่สวยนะฮะแล้วก็ตาน้ำนะครับ ตาน้ำ มีคราบสนิมนะครับ3ตัวนี้ชอบรั่วบ่อยนะหรือหายเลยไม่รู้สาเหตุนะ เวลาเรารื้อออกมานะครับทำฝาสูบใหม่นะ คันนี้ เราจะตีตาน้ำให้ใหม่ด้วยนะแล้วก็เช็ค อัดน้ำนะครับ ก่อนที่จะนำประกอบขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราส่งลงกลึงก่อนนะครับสำหรับฝาสูบตัวนี้นะฮะแล้วก็เสื้อสูบด้วยนะครับ ครับ มาดู ในส่วนของ ชุดคลัตช์ หรือว่าเกียร์นะตรงนี้ลูกปืนคลัตช์นะ น้ำมันเครื่องที่เยิ้มออกมา เต็มไปหมดนะทำให้คลัตช์ลื่นนะ ตัวนี้ชุดคลัตช์เสียหมดเลยนะ ใช้การไม่ได้นะต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะครับผมไปต่อครับงาน ซ่อมเครื่องยนต์ d-max 4jk1 นะครับคันนี้อาการมาคือ สภาพ เครื่องยนต์นี่เปื้อนไปด้วยน้ำมันนะฮะคันนี้นะ ก็ ชักก้านไม้วัดนี่น้ำมันทะลักเลยนะคันนี้ เยิ้มทั้งลำนะ ทั้งเครื่องนะคันนี้ด้านใน เราทำอะไรไปบ้างนะมี1ตีปอก2เปลี่ยนแหวน แล้วก็ชิ้นส่วนอะไรข้างในนะฮะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เป็นของแท้นะครับ ชับอกชับก้านกันรุนนะครับผมเปลี่ยนใหม่หมดนะเพิ่มเติมมีปั๊มน้ำนะครับระบบน้ำมีปัญหาด้วยนะคันนี้สนิมเขลอะเลยด้านในนะ น้ำรั่วออกจากออยนะ
ออกจากออยนะทำการแก้ไขให้แล้วนะครับ มาดูอะไรกันนะครับ อะไรเราจะใช้ ของแท้หมดทุกจุดนะครับ ที่สั่งมาเป็นอะไรแท้หมดเลยนะ แล้วก็ จะไปดูน็อตกันนะครับ น็อตคันนี้นะเห็นไหมครับ สภาพ ก่อนหมดเลยนะ โดนกัดโดนก่อนนะ5ตัวเลยนะ มีปัญหาทั้งหมด5ตัวนะเกลียวนี่ บางตัวยืดนะ เราเช็คก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำใส่ ไปขันในฝาสูบนะครับ ส่วนฝาสูบนะครับ ฝาสูบนี่ ทำการเปลี่ยน วาล์วไอดีวาล์วไอเสียนะครับ ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ทำการเจียบาร์เจียวาล์วนะครับ ทุกตัวนะ อัดน้ำใส่หน้าฝาสูบนะครับแล้วก็ตาน้ำนี่5ตัวนะทำการเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ เพราะกลัวปัญหาเรื่อง กลับมาเรื่องน้ำหายนะครับ เวลาทำก็ต้อง จัดการใหม่หมดนะครับ ทีนี้มาดู คอหลังนะครับ นี่ผมดูลูกปืน ตรงนี้เป็นลูกปืนปลายเกียร์นะตายนะครับดูนะ หมุนไม่ไปเลยนะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะ ตีเปลี่ยนนะครับ ตีออกมาเปลี่ยนใหม่นะครับลูกปืน ปลายเกียร์นี่ขัดไปเลยนะ ส่วนข้อหลังนะเราก็ทำการให้ลงกลึงนะครับ ปัดเงาใหม่นะแล้วก็เปลี่ยนซีลสลิปไปนะครับ ซีลสลิปของแท้ตัวหนึ่งก็1,000 กว่าบาทนะครับไม่แพงนะครับผม เปลี่ยนให้ใหม่ทำใหม่นะครับรอลูกปืนมาแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรา ทำการตั้งวาล์วนะครับทำการตั้งวาล์วเสร็จก็จะประกอบขึ้นไปนะครับ ประกอบขึ้นไปบนรถแล้วก็มารอฟังเสียงกันนะครับว่าคันนี้ เสียงจะไพเราะเพราะพริ้งขนาดไหน นะครับผม
สำหรับอีซูซุคันที่มีปัญหาคันนี้นะเราทำการประกอบเครื่องยนต์ลงไปแล้วนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่อง run-in แล้วเรียบร้อยนะฮะอันนี้เรามาฟังเสียงกันครับ เสียงไพเราะสนั่นหูไหมครับสตาร์ทเลยครับ ไอ้ยะ เสียงเพราะเลยนะคันนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดู การไม่วัดนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ควันออกมาไม่มีเลยนะ นิ่งแล้วนะฮะเราไปดูอีกส่วนหนึ่งนะฮะ ตรง ทางเดินอากาศนะครับท่ออากาศ ท่อข้ามเครื่องตรงนี้นะฮะ นี่ ก็ทางเดินอากาศตรงนี้นะฮะที่เราให้ดูตอนแรกนะครับ ควันจะทะลักออกมาเลยนะ ตอนนี้ควันไม่มีแล้วนะครับ จบแล้วนะคันนี้นะพร้อมส่งงานนะครับ ผมทำการวิ่งทดสอบนะแล้วก็ run-in เรียบร้อยหมดทุกสิ่งแล้วนะครับ เก็บความเรียบร้อยรอยรั่วตามจุดต่างๆนะฮะ ไม่มีนะฮะพร้อมส่งงานนะครับ หากท่านใดที่ชอบคลิปที่เราทำออกมานะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะฮะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดี ครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.